มาแล้วตัวแรกของเช้านี้นะฮะ เอา เอาเย้ เด้อเบอร์แจ็ค โอ้
ไอ้โจใหญ่
ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยใหญ่นะครับ แล้วนะครับงานจิกเริ่มขึ้นแล้วก็ลองแคสดูนะครับไม้แรกโดนเลยนี่โอ้โห อะไรก็ไม่รู้ตาโตๆนะครับเรียกว่าเป็นปลาทูปลาตาโตแล้วกัน นี่นะครับมาลายนะครับเรือนแสงกินโคตรดีนะครับ เดี๋ยวไปดูจะแกล้งจุดุลกัน มาดูหน้าดินยามค่ำคืนนะครับของบางจุมพลคนล่าฝันนะฮะ นี่นะครับจากการปล่อยเก่าถ่านไปแล้วหนึ่งตัวนะฮะ ไม่รู้ว่าเขาจะเอาตัวที่สองเฮ้ยตัวแรก ของตัวเองขึ้นมาได้หรือเปล่าฮะ นี่คาดว่าเป็นปลาอะไรครับ
ฮะ ทะเลน้ำลึก
ปลาทะเลน้ำลึก โอเมก้าน่าจะดีนะครับตัวนี้
นะ โอเมก้าสูงด้วยนะ โอเมก้าหอดูดาวดูจากซ้ายแล้วไม่ใช่ปลากระป๋องน้ำลึกแน่ โอ้ย
ชมกันนะฮะ
ไอ้โจใหญ่
โอ้ย นี่ครับแดงเขี้ยวนะครับใหญ่นะครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ ย
นี่นะครับ เอามาแจ็คเข้ามาแล้วนะครับโตหน้าดินไปนะครับสองตัวนะครับนะ ไซส์แบบดีด้วยนะ กาภูมิก็เลยเหน็บเหยื่อลงไปนะครับกินเลยเหมือนกันนะโอ้โหสุดยอดนะครับ
ปล่อยเบรกให้ออกหน่อย อย่างนั้นดิปะโถ ต่อหน้าสื่อ
เย้ เด้อเบอร์แจ็ค
ไม่เป็นไรพี่นี่แหละ จับมือสวยกว่า
ช่วงก่อนจะสว่างนะครับหน้าดินกินดีมากนะครับนี่ โดนไป3ตัวก็ให้แล้ว เป็นหมึกสดนะครับเกี่ยวลงไปเลย ไม่ต้องรอนะครับลงปุ๊บถึงพื้นกินปั๊บ ปลาหน้าดินก็หลากหลายนะครับมีตั้งแต่เมื่อกี้ได้อัมเบอร์แจ็ค ได้ ไอ้เจ้าสมุทรมาด้วยนะครับตัวนึง เอา ไปแล้วนะ หลุด มาแล้วตัวแรกของเช้านี้นะฮะ สุดยอด นี่ ใหญ่ด้วยนะฮะ นี่เป็นทำอะไรกันครับเนี่ย
ยกครับ
เช้ายกนะเหยื่อกี่กรัมครับ
ยกครับ ครับ400ครับ
400 กรัมนะฮะอันนี้
ช่วงกลางวันเรายกครับกลางคืนเราย่อ
<laughs> ย่อหรือว่านอน นี่นะมาดูน้องนะครับ มีปฏิกิริยาหรือเปล่าครับ
ไม่มี
ไม่มีเลยครับ นี่ฮะดูนี่ อันนี้ดูการลำไทยเก๊กนะฮะนี่ฮะลำไทยเก๊กโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห
เรามาครึ่งวันแล้วปลายังไม่กินเลย
อยากให้โดนคันนี้จริงๆเลยแล้วทีจะรู้ว่าแม่งโอ้โหคันนี้นะสุดยอดนะครับ นี่เป็นเชนเลียวนะครับเป็น
ที่นิดนะ
เอ้ยนี่ เป็น custom ด้วยนะครับตัวนี้นะครับของอวยพรเหมือนกันนะ นี่นะครับ เหยื่อกี่กรัมครับอาจารย์
400ครับ
400ต้องสงสัยต้องเพิ่มนะ ดูแล
ปิวไปปิวมา
ครับไอ้เพิ่มนี่ไม่ได้เพิ่มอะไรนะเพิ่มปลาโอเข้าไปนะครับ เอาแล้วนะมาพร้อมกับลมอันเกรี้ยวกราดนะฮะ นี่นะ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นแนวน้ำลึกอีกที่หนึ่งนะครับตรงนี้ก็จะเป็นพวกสีทองนะครับเป็นพวกเก๋าแบบ เก๋าลื่นเก๋าพริกไทยเก๋าน้ำผึ้งอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ผมเลือกใช้ตัวเหยื่อตัวนี้นะครับเป็น Slow Deep นะครับ250นะครับของไทนี่ไลท์นะครับแล้วก็ตัวนี้คันก็จะเป็นคัพแมนนะครับ13นะครับเป็นพับ สตูดิโอ30นะครับเมื่อกี้ไม่ได้อัดวิดีโอก็ขึ้นมาแล้วนะครับ2ตัวนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะมีเก๋าขึ้นมา2ตัวนะครับที่เลือกใช้คัน13นะครับแบบน้ำ140เนี่ยเพราะว่าตัวนี้ใส่แค่ PE 2ไว้นะครับมันทำให้เหยื่อนี่ลงน้ำได้เร็วนะครับจมน้ำได้เร็วด้วยเพราะว่าอันนี้ผมใช้แค่250เองแป๊บเดียวถึงพื้นเลยนะครับป่าเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าไม้นี้จะได้หรือเปล่านะครับเมื่อกี้ยีก็ได้ตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน คือตอนถึงนะครับเราจะไม่รีบลงนะครับเราจะดูเส้นอื่นก่อนนะครับว่าน้ำมันแทงไปด้านไหนนะครับอย่างเมื่อกี้น้ำแทงมาด้านนี้นะผมจะตีเผื่อออกขวาไป แต่สังเกตนะครับเหยื่อจะออกทางขวานะครับแล้วก็ลงตรงเลย เพื่อที่จะทดนะครับถ้าไม่งั้นเราปล่อยไปตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะเดินหน้าออกไปอีกนะครับมันทำให้มันเลยกองได้นะถ้าเราใช้เหยื่อตัวเล็กนะครับทุกครั้งนะครับก็คือน้ำไหลซ้ายตีขวานะครับน้ำไหลท้ายตีหัวนะครับมันจะช่วยให้ เหยื่อเนี่ยมันลงได้ตรงพอดีนะครับ แต่อย่างยีอย่างเงี้ยครับเหยื่อหนักนะแต่ว่าปล่อยตรงไง400อ่ะเหยื่อ400ปล่อยตรงปุ๊บมันบินออกเลยนะครับเราต้องเผื่อน้ำนิดนึงครับ หลายๆเส้นก็เผื่อได้นะครับเผื่อแล้วเดินเผื่อแล้วเดินนะครับ นะดูสายออกไปพร้อมกันกับ400นะครับ250ออกไปกับ400ลงพร้อมๆใกล้ๆกันเลย เทคนิคเล็กๆนะครับ โอเคนะครับเหยื่อเราตกใกล้กว่าเหยื่อ400นะครับเหยื่อ400ตกไกลกว่า เอา เอาละ โอ้โห สีเงินดำ สีเขียว นี่นะครับ313นะครับครับแม่นนะครับแต่ที่ไลท์นะครับ250โอ้โห นึกว่าโดนตัวใหญ่ เอา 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 นี่นะครับโอ้ บอลเล่ฮะ อันนี้ต้องตัดทิ้งนะครับ ตัดไปทั้งเหยื่อเลยนะครับต้องเสียใจด้วยนะครับ นี่นะหน้าดินมาอีกแล้วนะครับ ไอตัวนี้เป็นอีกหนึ่งสปีชีส์หนึ่งนะครับของปลาเก๋านะฮะหลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับปลาเก๋าแบบประมาณนี้นะฮะ นี่นะครับ นี่ไอเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเก๋า มันนะฮะอันนี้เป็นเก๋าน้ำผึ้งนะครับแล้วก็เป็นพวกสีทองนะครับไอ้พวกเนี้ยครับ นี่ไอ้นี่จะหลุดนะครับ ก็ถ้าเป็นพวกเก๋าน้ำผึ้งนะครับส่วนมากก็จะอยู่กันในแถบทะเลอันดามันนะครับก็คือฝั่งที่เราตกกันนี่นะครับฝั่งอ่าวไทยมันจะไม่มีนะครับแล้วก็อีกตัวนึงก็จะเป็นตัวเก๋าทองนะครับเขาเรียกว่าเป็นเก๋าทองนะครับ มันก็จะคนละพันธุ์กันอีกกับเก๋าลื่นนะครับเก๋าลื่นจะมีเส้นๆนะครับแต่ตัวเนี้ยมันจะไม่มีเส้นนะครับเขาเรียกว่าเป็นเก๋าทอง แล้วก็จะมีเก๋าหนึ่งนะครับก็เป็นเก๋าแบบ ตัวเล็กๆอ่ะคือปลาเก๋าอ่ะมันมีหลายประเภทนะครับก็คือต้องแยกประเภทให้ออกก่อนนะครับว่ามันมีปลาชนิดใดกันบ้างนะครับแต่ปลาพวกนี้มันเป็นปลาเนื้อดีอยู่แล้วนะครับก็คือน้ำก็อยู่ประมาณ140ถึง170เมตรนะครับตอนนี้ที่เราตกกันอยู่ก็อยู่104 145 150นะครับเราก็เลยใช้งาน slow jig ที่เป็นแบบ250ได้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะครับบัง Eik Kingfisher นะครับโอ้ยอาทิตย์ครับโอ้ยสองตัวนะครับ จากการบินไทยนะครับนี่นะฮะสีทองว้าว แล้วก็อันนี้ก็สีเงินดำนะมันจะอยู่ด้วยกันเนี่ย
ใช่ครับ
มันเป็นพวกกันนะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาแล้วไง นี่ตัวนึง ต่อเลยต่อเลย เอายังอยู่ครับ แต่วิ่งมันอย่างนี้มันเหมือนจะไม่ใช่ฉลามนะครับ มันวิ่งกระตุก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 นะครับ อ้าวอันนี้ปลาอะไรครับคุณชัยฮะ สีเงินดำฮะ ไม่ใช่ โอ้ใช่ไหม หลัง
ก็ไม่มีเบรก
ว้ายเบลเลอร์ฮะ
มันหลุดไปแล้วมันหลุดตอนหยุดเมื่อกี้แล้ว
เบลเลอร์เธอนะครับนี่นะครับสีทองใหญ่ นี่นะครับ โอ้จานเย่ตื่นแล้วนะครับสำหรับไต๋ต้นนะครับนี่นะครับขอบคุณไต๋ต้นด้วยนะครับ นี่นะฮะอันนี้ก็ยังไงฮะเรื่องค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ของเรา
บินให้บังกันไปแล้ว
ครับเอาแบบราคาของพี่ต้นเลย
ครับอ๋อค่าใช้จ่ายใช่ป่ะ
ครับ
ก็วันละ18,000ครับรวมอาหาร
รวมอาหารนะครับ
ครับ แล้วก็มีค่าปลาเหยื่อนอกเท่านี้ครับ
อ๋ออันนี้เป็นของปลานอกไปนะครับ
ใช่ครับปลาเหยื่ออยู่ข้างนอก
ก็เป็นสิ่งที่เราต้องเพิ่มเติมอยู่แล้วนะครับถ้าเราจะไม่ไปลากไปอะไรอย่างเงี้ยเสียเวลานะครับผมแนะนำนะครับให้ซื้อเลยนะครับไม่ต้องไปลากไม่ต้องไปตกปลาเหยื่อนะครับ
ใช่
มันเราก็ไม่รู้ว่าข้างนอกมันจะเจอหรือเปล่านะครับพวกปลาลูกปลาอะไรเงี้ยครับก็แนะนำให้ซื้อนะครับ ก็คือทางเรือเนี่ยจะเป็นคนจัดการให้อยู่แล้วเนาะ ก็คือเป็นคนหาให้นะปลาหมึกปลาองปลาโออะไรพวกนี้นะครับน้ำแข็งเขาก็เตรียมมาให้พร้อมทั้งหมดนะครับไม่ต้องไปลุ้นเอาข้างนอกนะครับจะต้องไปได้ปลานู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะครับไม่จำเป็นนะครับก็เดี๋ยวทางไต๋ต้นเป็นคนจัดการให้นะครับ ก็ที่หนึ่งนะครับสำหรับฝั่งนี้ไปเลยนะครับผมให้นะครับเป็น ระดับแบบ10 เต็ม 10นะครับสำหรับลำนี้นะครับคารินีนะครับคารินีอ่ะ โอเคครับผมเดี๋ยวไปบอกชื่อเรือเขาบิดแล้วก็ยุ่งเลยนะนางงามเลยนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครก็ที่อยากมาก็รับได้ประมาณกี่คนดี 8 คนถึง 10ดีกว่าเนาะประมาณนั้น8คนถึง 10 คนนะครับ ก็มาได้นะครับถึงไม่ได้ถึงว่าขนาดแน่นมากนะครับ ก็กำลังดีนะครับ ก็ถ้าไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับให้กับบัง Eik Kingfisher ด้วยนะครับ ตกไม่เก่งแต่ตกทุกอย่างนะครับ แล้วก็ฝากกับเรือลำนี้ไว้ด้วยนะครับ 10 เต็ม 10 ไปเลยนะครับธารินีกับไต๋ต้นนะครับ ความขยันความสะดวกสบายนะครับ ทุกอย่างนะครับ ก็ยกให้ นะครับ ก็มาขึ้นปลากันนะ
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, yeah.
ดูนะปลารวมกันใกล้ๆนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับนี่นะครับ นี่เก๋าถ่านนะครับ
แล้วแหละนะครับทั้งเรือและคนเรืออะไรก็กลับ
สีทองนะครับ
ก็แต่ว่าเรือก็อยู่ในระหว่างการดำเนินการ
นี่นะครับ หัวเสียมนะครับ กระมงนะฮะกระมงนะครับ
ดีครับพี่เปรมสวัสดีครับ
นี่ครับ
สวัสดีครับพี่ณัฐพงศ์นีรักษานะครับพี่แบ๊กนะครับ
โอเคนะครับ ผมว่าออกมาแล้วก็ดูดีนะครับ สวยนะ
นี่ครับใครขอลายเซ็นได้นะครับ
นี่นะครับ
นะใครอยากได้ลายเซ็นบางบอกไม่ต้องเอาลายเซ็นนี่เลยเดี๋ยว
ก็ประมาณนี้นะครับ ไปเจอกันใหม่ทริปหน้านะครับผมมึง Eik Kingfisher นะครับตกไม่เก่งนะครับ แต่ตกทุกอย่างนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้เราด้วยนะครับ เจอกัน มาแล้วนะครับ ช่วงเวลาอันสำคัญสุดนะครับ ช่วงสูงเลยดิ นี่นะครับ มาแล้วนะครับ แลกเลยไหมแลกเลยไหม
ไม่ดูไม่ต้องดูอะไรเลยแก เอา
มาดูกันนะครับโอ้โห เรียบร้อยนะครับบังอิกเบอร์1นะฮะโอ้โหเก๋าบานนะครับบอกได้เลย
เบอร์อะไร
เบอร์ 1 แรก
แรกป่ะ เบอร์หนึ่งนี้
เอาดิ นี่นะครับกองของเรานะครับ นี่ได้สีทองใหญ่นะครับ Amberjack แล้วก็
หนึ่งอันไหนไอ้พีทหนึ่งอันไหน
นี่หนึ่งอันนี้
หนึ่งอันไหน
ไปเบอร์เลยครับ
ก็โอเคนะครับ หนึ่งก็สวยนะครับ
ครับไล่เบอร์เลย โอ้ยหมดแล้ว
นี่นะครับกองหนึ่งนะครับเบอร์2ของใคร เบอร์2ของระบีดนะครับนี่นะครับโอ้ปากกว้างสีทอง Amberjack 3อะไรนั้นเบอร์3นะฮะ
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
นี่เหรออีกเบอร์อะไร
ของผมเบอร์1ครับผม
เบอร์1กับเบอร์5
นี่นะครับ
อีกเอาลง
โอ้โหได้ปลาตัวละ1,500ด้วยเฮ้ย
เบอร์7เบอร์7พี่ลงล่างก่อนนะ
เป็ดเอาถังไหมเหรอ
อีกเลยเอาแต่ยับเราเจ็ดยับโอ้
ฮะ
อีกแม่งสุดยอดเลยได้ฉลามโดนันด้วย
เบอร์ 5นะครับไม่นะครับบังเป็ดได้เบอร์5ไปนะครับ
นี่ครับ
อีกเบอร์อะไรอ่ะโอ้ย
เบอร์5ครับเบอร์5ไปอย่างไรครับ
เบอร์5
จานชอบมันช่อนเหรอ
อีกเอา
นี่เลยนี่เลย
ไอ้ผมเบอร์7เหรอ
ไม่บังเป็ดมีถังมะล่ะ
น้าตกจริงครับ
ผ่านหัวไหม
ก็เดี๋ยวใช่
ลังได้กี่กองครับ2กองครับ
ได้ทานด้วย
นี่นะครับของเรานะครับเบอร์1ลงก่อนเลย
แถมไม่เงี้ยวด้วยเบอร์1อ่ะ
เอาไว้ไหลก่อน